เชะมันหน้าหรือหลังตีน
โอ๊ย โอ๊ย
นี่
โอ๊ย
อ้ายแกกล้าว่าฉันเหรอ เออเมื่อไรเราจะรวยกับเขาสักที
เอาแน่เอาแน่ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่อย่าย่อท้อสิ
ความจนนี่มันน่ากลัวจริงๆเลย
เอาแน่เอาแน่ขยันเข้าไว้
โอ๊ยจะขยันไม่อยู่อยู่แล้วเนี่ย เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน
ใช่
นั่นสิ
เอาแน่เอาแน่ยึดคำนี้ไว้ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอย่าไปท้อ
สู้เว้ย ในที่สุดเราก็ทำงานเสร็จสักที เอ๊ะ แต่ว่าตูนล่ะ
อ้าว แล้วใครตุนทำงานกับพวกเราไม่ใช่เหรอ
เอาจริงๆนะ พ่อเขาก็ต้องเข้าโรงพยาบาล แม่เขาก็เสียไปแล้วด้วย เขาบอกฉันว่าห้ามไปบอกใคร มีแค่ฉันที่รู้
แสดงว่าเขาถังแตกสินะ
โห ทำมาเป็นยังพูดอย่างนั้นอย่างนี้
อันนี้เธอพูดจริงใช่ไหม
จริงสิ
โหยไอ้นี่
แกใจเย็น
หืม เป็นฉันฉันก็ใจเย็นไม่อยู่หรอก
หืมหมันไส้ถ้าเจอนะจะตบสั่งสอนเชียวๆเอาแต่ตำหนิคนอื่นไม่แหกตาดูตัวเองบ้างเลย
เอาเลยฉันก็หมั่นไส้เหมือนกัน
ๆ โอ้โหแกไว้เจอมันก่อน
อีใครตุ่นอะไม่อยากคบเป็นเพื่อนเลยอะ
ใช่
แหมถ้ามันพูดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
เออจริง
ใช่
ถ้าเจอใครตุ่นนะฉันจะตบให้เละเลย
ใช่
วิแกนั่นใครตุน
ไหน
ไปทักทายกันเถอะไป.
อุ๊ยไข่หน้า
ใช่ใคร
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะไข่ตู่
นี่แกมาทำอะไรหรอ อย่างกับฉันจะทำความผิดให้แกเนี่ย
แกก็พูดออกมาได้เนาะทุกคนเขาเกลียดแกหมดแล้วนะ
แกฉันได้ทำอะไรผิดให้แก
แหมแม่คุณน่าจะรู้นะ
เชี่ยมันน่าหรือหลังตีน
นั่นตัวหรือโอ่งอุ๊ยไม่ใช่หนังตีนหรอก นี่คนแก่อายุเก้าสิบ
ฉันก็เพิ่งมารู้เหมือนกันนะเนี่ย ว่าแกแต่งตัวโจร
สงสัยเอาเงินไปรักษาพ่อ
ไม่ใช่สงสัยเราเอาเงินไปเปย์ผู้ชาย
น่าจะเปย์ชายจริง ๆ แหละ อ้วนซะขนาดเนี้ย นึกว่าท้อง
ไปเสียบตัวมาละมั่ง
นี่จมูกหรืออะไรอะทำไมใหญ่จังแปลกขึ้นเยอะนะ
หืม ตอนที่ยากลำบากด้วยกัน เธอยังไม่เห็นว่าอะไรเลย หืม ตอนที่แกรวยยังกับว่าเพื่อนเป็นหมูกับหมา
เหรอ เพื่อนเหรอ คนอย่างฉันไม่คบเธอเป็นเพื่อนหรอก
ก็อย่าพวกฉันเหรอ ไม่นับแกเป็นเพื่อนหรอก
ใช่ พวกฉันไม่มีเพื่อนหน้าตาแบบแกหรอก
นี่แก เธอจะไม่นับฉันเป็นเพื่อนเลยใช่ไหม
Yes ตามที่ฉันบอกนั่นแหละ
ได้ ฉันละสงสารผู้เป็นพ่อเป็นแม่เธอจริง ๆ หืม แกว่างมากเหรอ ไล่ดูถูกบูลลี่คนอื่นเนี่ย
หืม
หืม แกเถอะนะสันดานแบบนี้อ่ะ คิดว่าแกรวยกว่าคนอื่นเขาเหรอ ถ้ารวยจริงแล้วทำแบบเนี้ยใจของเธอนั่นแหละที่ต่ำกว่าคนอื่น
แกกล้าว่าฉันเหรอ เฮ้ย เฮ้ย แค่นี้ยังน้อยไป
โอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยเหมือนขี้เลยน้ำเลยอ่ะ
อุ๊ยเหมือนขยะลอยน้ำเลยอ่ะ
เธอนั่นแหละใครอะคุณไข่ตุนครับขึ้นไปก่อนครับ
โอ้ย
เฮ้ย แกเร็วๆฉันกลัว แกเร็วๆฉันกลัว
ฉันก็กลัวเหมือนกัน
อีนี่
แกจะลงจริงๆเหรอ
ก็เออสิเร็วๆฉันกลัว ฉันก็กลัว
แกเข้ามา
มามามาไม่ฉันกลัว
ลงมา
ก็ได้
เฮ้ยแก
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้กระจอก
เขาไม่ได้กระจอกนะ เขาเป็นผู้มีพระคุณของผม
นี่คุณพิงรู้จักมันด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ เขาช่วยตอนผมยากไร้อะ
อย่าบอกนะว่า
ที่ผมมีทุกวันนี้ก็เพราะเขาไงล่ะ
เออ เออเคยฉันฉันขอโทษนะ
ขอโทษนะ
คนอย่างพวกเธออะมันแก้สันดานไม่ได้หรอกไม่ใช่จะฝากบอกนะ คนเราอะดูที่ภายนอกไม่ได้หรอกอย่าดูอย่างพวกเธอสิ แต่งตัวไม่เลยหรอกไม่คิดว่าจะต่ำขนาดนี้ เปลี่ยนไปได้มาก ทั้งต่ำตมทั้งบูลลี่เพื่อนตัวเอง เธอคิดดูสิแม้กระทั่งเพื่อนตัวเองเธอทำได้ลงคออ่ะอืมโชคดีล่ะ เราคงตัดความสัมพันธ์กันแล้วล่ะไปคุณพี
เดี๋ยวใครตูนก็แกนั่นแหละไปด่าเขาอะ
พวกแกนั่นแหละ ไปผลักเขาอ่ะ
ก็แกนั่นแหละไปผลักเขาอ่ะ
แกนั่นแหละ
อืม มาตบอะไรนะ
คนเราไม่ได้ดูกันที่การแต่งกาย ทั้งๆที่เรามีฐานะดีร่ำรวยมหาเศรษฐี แต่ถ้าใจเราต่ำมันก็ไม่สามารถวัดค่าขิงคนได้นะคะ